ไปกระถินไป ตามแม่ไป กระถิน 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 อ้าว อยู่นำยายติ ไปแม่ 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 ไปเร็ว แม่ไปแล้วพุ้น เด็กน้อยอยู่นำกันบ่อยากไปแล้วบัดนี้ ไปเร็ว ไป พุ้น ตุลาเอิ้นล่ะ ไปแม่ ไปแม่ ไปเร็ว ไป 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 คิตตี้พันได้ไป ย่างตัวนะ พุ้น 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 พรรษาเอิ้นแล้ว แม่เอิ้นแล้วพุ้น ไปเร็ว ไปเร็ว ไอ้ <laughs> เด็กน้อยบ่อยากไปบัดนี้ เด็กน้อยอยากอยู่นำยายบัดนี้ ไปเร็ว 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 ย่าง ไอ้ อ้าว โอ้ย อยู่นำยายนำน้องคนบัดนี้ ตายแล้ว